สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ข้าวจะมีสูตรเคล็ดลับดีๆ ซึ่งสูตรนี้จะมีเคล็ดลับดีๆอะไร จะมีส่วนผสมอะไรบ้าง มาติดตามชมกันในคลิปค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ข้าวด้วยนะคะ
กินไข่ต้มวันละสองฟองตอนเช้าจะช่วยลดน้ำหนัก สี่ร้อย แคลอรี่ต่อวันได้เลยทีเดียวค่ะ เราจะมาทำสูตรลดน้ำหนักด้วยไข่ต้มค่ะ เพียงนำไข่มาต้ม เราจะใช้แค่สองฟองค่ะ ในการทำสูตรลดน้ำหนักด้วยไข่ต้ม ซึ่งเราจะมีตัวช่วยก็คือน้ำมะนาวค่ะ ไข่ต้มสองฟอง และก็น้ำมะนาวหนึ่งลูก ก็จะช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างแบบเร่งด่วนค่ะ ทำการปอกไข่เลยค่ะ พอปอกไข่เสร็จเราก็หั่นไข่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไข่ไปปั่นเลยค่ะ เติมน้ำสะอาดเพียงหนึ่งแก้ว เราก็จะได้สูตรไข่ต้มลดน้ำหนัก ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำมะนาว ใช้มะนาวหนึ่งลูกในส่วนผสมครั้งนี้ค่ะ เราก็ทำการหั่นไข่เลยค่ะ ซึ่งเป็นสูตรง่ายๆ ลดน้ำหนักได้ผลอย่างชัดเจนค่ะ เรามาดูสรรพคุณของไข่ต้มกันเลยค่ะ ไข่ต้มกินแล้วจะลดความอ้วนได้อย่างไร ไข่ต้มมีโปรตีนสูง สร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อค่ะ ทำให้ระบบเผาผลาญช่วยลดความอ้วน เพราะว่าไข่ต้มมีแคลอรี่ต่ำ กินแล้วไม่อ้วนอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนน้ำมะนาวเราก็รู้ๆอยู่ว่า ช่วยในการระบบขับถ่ายเรา ซึ่งเราก็นำส่วนผสมนี้มาปั่นผสมกัน กินตอนเช้าก็จะช่วยในเรื่องการระบบขับถ่าย ไม่ทำให้อ้วนค่ะ ลองทำดูนะคะ เป็นสูตรง่ายๆ เพียงทำแล้วกินตอนเช้าก่อนรับประทานอาหารก็จะทำให้เราอิ่มนาน ที่สำคัญควรออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยร่างกายคนเราก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ระบบขับถ่ายของคนเราก็ไม่เท่ากัน ก็จะถูกกับสูตรแต่ละสูตรนี่ไม่เหมือนกันค่ะ ร่างกายคนเราบางทีก็ถูกกับสูตรนั้น บางคนก็ถูกกับสูตรนี้ค่ะ ก็ลองปรับเปลี่ยนแต่ละสูตรมาใช้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ดื่มเป็นประจำตอนเช้าก่อนรับประทานอาหาร ซึ่งสูตรนี้ก็จะทำให้เราอิ่มนาน ไม่ทำให้อ้วนค่ะ และควรออกกำลังกายควบคู่ลดแป้งลดหวานไปด้วยนะคะ จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นผลที่น่าพอใจค่ะ นี่ค่ะเราก็ใช้ดื่มตอนเช้าก่อนรับประทานอาหาร สามสิบ นาที เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีสามารถลดน้ำหนักได้อย่าง เห็นผลอย่างชัดเจนค่ะ ลองทำดูนะคะ